การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ตั้งอยู่เลขที่ 333 หมู่ที่ 3 ตำบลนากว้าง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 จำนวน 138 คน นักเรียนชาย 65 คน นักเรียนหญิง 73 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โดยมีนางเยาวลักษณ์ สุวรรณมณี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์ ดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยบูรณาการฐานการเรียนรู้ที่ 5 โรงเรียนคุณธรรมตามแนวทางมูลนิธิยุวสถิรคุณ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์ สรล เชียงพังพัฒนวิทย์ ให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผ่านคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีระเบียบวินัย รับผิดชอบ พอเพียง โดยมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ที่ทำให้ประสบความสำเร็จ คือ รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนแห่งความดีสากล เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชนมีส่วนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมกันทำงานขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์ขอนำเสนอโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ตามมาตรฐานทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ มาตรฐานด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนเชียงพังพัฒนวิทย์ มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมของโรงเรียน โรงเรียนมีความสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปลูกฝังด้านคุณธรรม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี มีการประเมิน สรุปรายงานการพัฒนากิจกรรมด้านคุณธรรม มีผลการวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีการดำเนินงานประจำปี 2564 โดยมีการดำเนินการจัดโครงการกิจกรรม ดังนี้ 1. การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ จิตรกรรมโรงเรียนสุจริต 2. โครงการครูพระสอนศาสนาในโรงเรียน 3. โครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยบูรณาการถอดบทเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ 4. โครงการวันสถาปนาโรงเรียน 5. โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 6. โครงการทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 7. โครงการสถานศึกษาปลอดภัยและสุขอนามัยดี 8. โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School 9. โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนมีการระดมความคิดของผู้เรียน เพื่อค้นหาปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ จนเกิดเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีระเบียบวินัย รับผิดชอบ พอเพียง ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสวท มีการกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ผ่านโครงงานคุณธรรม นักเรียนได้ปฏิบัติตามกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสวทอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดป้ายนิเทศ จัดทำเอกสารเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น แผ่นพับ จดหมายข่าว กลุ่มไลน์โรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน เครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และเครือข่ายองค์กรทางศาสนา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรม ดังนี้ โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2561 เมื่อ 17 กันยายน ปี 2562 2. ได้รับเลือกเป็นโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Active Learning ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับดีเยี่ยม ประเภทจิตรกรรมบริษัทสร้างการดี จิตรกรรมถอดบทเรียน Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปี 2563 สพม 20 ได้รับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ระดับ AA การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปี 2563 ประจำปี 2564 สพม.อุดรธานี ได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยและสุขอนามัยดี ระดับดีเด่น ประจำปี 2562 ปีที่ 5 ติดต่อกันจากกระทรวงแรงงาน มาตรฐานด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.โดยบูรณาการฐานการเรียนรู้ที่ 5 โรงเรียนคุณธรรม ตามแนวทางมูลนิธิยุวสถิรคุณ สรร.เชียงพังพัฒนวิทย์ มีการขับเคลื่อนการบริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.นำผลการประเมินไปพัฒนาด้านคุณธรรม บริหารการศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ดังนี้ 1. ผ่านการประเมินผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา 17 กันยายน 2562 2. ได้รับคัดเลือกเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้มีผลงานดีเด่นในวันครู 16 มกราคม 2564 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี 3. ได้รับคัดเลือกเชิดชูเกียรติเป็นสตรีต้นแบบตัวอย่าง รางวัลเทพสตรี ประจำปี 2563 สาขาสตรี ผู้ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาดีเด่น 4. ได้รับเลือกเชิดชูเกียรติเป็นแม่พิมพ์ต้นแบบ สาขาผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2563 ตามโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชัน เทิดทูนเกียรติแม่ของแผ่นดิน 5. ได้รับมอบเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2562 6. ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นประจำปีการศึกษา 2564 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ประกาศเมื่อ 10 กรกฎาคม 2565 มาตรฐานด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท.มีการออกแบบการเรียนรู้ มีการสร้างและจัดหาสื่อการเรียนรู้ ที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน มีการวัดและประเมินผลด้านคุณธรรม แก่นักเรียน โดยเครื่องมือและวิธีการวัดที่หลากหลาย ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรม และกิจกรรมอื่นๆ ครูมีสื่อนวัตกรรม และรูปแบบวิธีการถ่ายทอดด้านคุณธรรมแก่นักเรียน ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน เครือข่ายกับครูโรงเรียนอื่น เครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา เช่น โครงการครูพระสอนศาสนาในโรงเรียน มีการเผยแพร่ผลงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา สหวิทยาเขต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในและภายนอก ดังนี้ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ครูผ่านการสอบนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอก มาตรฐานด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสวท นักเรียนมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานคุณธรรม นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออก เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ สามารถนำเสนอผลงานตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน จนเป็นที่ยอมรับจากชุมชน นักเรียนมีการจัดตั้งกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและระดับชุมชน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ในปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 นักเรียนสอบผ่านนักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอก นักเรียนได้รับทุนการศึกษา นักเรียนผู้มีความประพฤติดี และมีจิตอาสา ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน ผู้มีผลการเรียนดีและมีความประพฤติดี นักเรียนได้รับทุนเข้ารับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสำหรับนักเรียนผู้มีผลการเรียนดีและมีความประพฤติดี โดยได้รับทุนการศึกษาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี